ให้ดูอีก หลายๆมุม เกี่ยวกับ brittlebush ดอกไม้ป่า นี่ก็มุมที่มีก้อนหินอยู่มาก แต่เราก็ได้เห็น บรรยากาศที่ดอกไม้ นี้กำลังออกดอกอยู่ โดยทั่วๆไป ความ เห็นสีเหลือง ตามท้องทุ่ง ตามวัลเล่ตามหุบเขา ดอกไม้ brittlebush นี่ ไม่ใช่อยู่เฉพาะบริเวณแถบนี้อย่างเดียว ยังกระจัดกระจายไปทั่วโอเซราวัลเล่ เลยพามสปริงไปตามไหล่เขาทั่วไป แต่บริเวณหุบเขาไวท์วอเตอร์กับ เมืองเดเซิร์ตฮอตสปริง จะ มีต้น brittlebush ดอกไม้ป่าอยู่มาก เพราะว่าเป็นทุ่ง ของมันโดยเฉพาะ เราจะเห็น ความ เหลืองของพุ่ม brittlebush อยู่กระจัดกระจายโดยทั่วไป นี่ก็คือ บางส่วนบางมุม ที่ให้เห็นกว้างๆว่า brittlebush ดอกไม้ป่า ในกลางทะเลทรายนี่ มากมายขนาดไหน กว้างใหญ่ขนาดไหน เราก็ อาจจะมีเสียงลม พัด บ้าง แต่ว่าก็ได้บรรยากาศ ธรรมชาติ น้อยน้อยครั้งถ่ายไว้หลายครั้งแล้ว มีแต่เสียงลมจึงไม่สามารถเอามาลงได้ แต่อันนี้ลมน้อยหน่อย ยังเห็นความ งามของธรรมชาติได้ ในขณะเดียวกันก็มีดอกไม้ sand flower ดอกไม้สีเหลืองนี้ก็ อยู่ ใกล้ๆทั่วๆไป เป็นพรม สำหรับท้องทะเลทราย ในขณะเดียวกันก็มี ดอก brittlebush ได้โชว์ความงาม ให้แถบนี้ ดึงดูดผู้คน ให้มาดู ดอกไม้ brittlebush อีก จุดหนึ่ง มันงามจนห้ามใจ จนอยากจะให้ทุกท่านได้เห็น บรรยากาศทั่วๆไปเนี่ย ชูช่อสีเหลืองๆนั้นกำลังจะบาน เต็มทุ่งเต็มหุบเขา ทั่วไปหมด เราได้เห็น ดอก ไม้ป่านี้ อยู่ทั่วๆไป เราจะเห็นสี เหลือง ที่กำลังจะ เหลืองเต็มที่ตอนนี้ยังตุ่มๆอยู่ทั่วๆไปหมด นี่คือส่วนของ ทุ่งทะเลทราย ที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไป บริเวณแถบนี้นี่ก็อยู่ทาง ด้านทิศเหนือของ Desert Hot Spring เราจะเห็น อย่าง มากมายที่ชูช่อออกมากำลังจะเหลืองนั่นคือ ดอก brittlebush ดอกไม้ป่านี่ บางส่วนก็กำลัง ออกดอกนี่เห็น ทั่วๆไปนี่ก็น่าชื่นใจ เห็นแล้วอยากให้ ทุกท่านที่ อยู่ ที่ไกลๆได้มาเห็นด้วยว่านี่คือธรรมชาติอัน งดงามสวยงามที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ ในขณะนี้ช่วงนี้เป็นกลางเดือนมีนาคม ดอกไม้ brittlebush ก็จะ งดงามตระการตาตลอดทั้งเดือน เป็นที่น่า เชิด น่าชูตาของชาวโลกให้มาดูแถบนี้ว่า ดอกไม้ป่า ชนิดนี้นี่หาดูได้ยาก ขึ้น บริเวณแถบนี้โดยมาก นี่ จึงถือว่า นับเป็น โชค เป็น โอกาสอันดีที่ได้มาเห็น brittlebush ดอกไม้ป่าในช่วง ฤดูกาล1ปีมี1ครั้ง นี่เราเห็นกำลังออกดอก กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปบางพุ่มบางกอก็ออกดอกแล้วอย่างเช่นที่เห็นอยู่นี่